ค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะคะ EP นี้เป็น EP ที่215แล้วนะคะพี่ค่ะของร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ค่ะวันนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะคะพี่เลยมาสายหน่อยนะพี่นะ พี่ท่านใดขอภาพเพิ่มเติมมาไว้นะคะรอสักครู่นะเดี๋ยวนัดไลฟ์พระเสร็จเรียบร้อยแล้วจะทักหาพี่นะจ๊ะพี่จ้ะวันนี้จัดส่งของนะคะพี่จัดส่งของทุกรายการเลยที่พี่ปิดไว้นะคะพี่ขาจ้าค่ะพี่อ่ะสแกน QR code ก่อนนะคะพี่สแกน QR code เพื่อเป็นเพื่อนกันนะคะพี่ค่ะสำหรับพี่ท่านใดที่มี LINE นะคะแล้วทักมาตอน EP ช่วงเย็นนะคะพี่เน้นย้ำนะทักมา EP ช่วงเย็นนะคะพี่ไม่ต้องใจร้อนจ้าพี่บอกนัดไว้เลยนะคะว่าจะปิดองค์ไหนตอนเช้านะคะพี่นัดจะถ่ายภาพให้พี่ก่อน กรณีพี่มี LINE นะคะสามารถส่งภาพได้นะคะพี่ส่งภาพให้ชัดเจนก่อนว่าองค์พระถูกต้องไหมพี่จะชอบหรือไม่ชอบจะรับหรือไม่รับค่อยชี้แจงอีกทีนะคะสำคัญคือพี่ต้องชมองค์พระก่อนนะคะพี่ขาถ้าพี่มี LINE นะคะกรณีที่พี่ไม่มี LINE ก็นัดก็จะอธิบายให้พี่ฟังขอให้พี่จำ EP ให้ชัดเจนนะคะพี่ขาเพื่อที่ว่าไม่เป็นการผิดพลาดนะคะเวลาที่นัดหาพระให้พี่นะคะพี่เราจะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะพี่ขาค่ะความชัดเจนนะคะพี่ต้องชมภาพก่อนถ้าพี่มี LINE นะคะกรณีพี่ไม่มี LINE นะคะพี่ชมผ่าน YouTube เนาะพี่ชมหลายๆรอบจนพี่มั่นใจแล้วถึงโทรมาปิดนะคะพี่ขาค่ะ สแกน QR code เพิ่มเพื่อนนะคะนี่ค่ะตรงนี้นะคะพี่ชมผ่านทีวีนะสแกนตรงนี้ได้เลยและพี่ชมผ่านมือถือนะคะพี่กดเพิ่มเพื่อนเลย 0626172609 ได้เลยค่ะเวลาพี่ชมผ่านช่อง YouTube ใช่ไหมคะกดกระดิ่งด้านขวามือนะคะพี่เป็นการติดตามไว้นะคะเพื่อเวลานัดทำคลิปจะไปแจ้งเตือนที่เครื่องพี่นะคะลูกค้าประจำนะคะพี่นัดมีส่วนลดให้อยู่แล้วเนาะค่ะพี่ขาโทรมาต่อรองราคากันได้นะคะพี่ค่ะขอบพระคุณค่ะมาชมพระกันเลยนะคะพี่ องค์แรกนะคะพี่นี่จ้ะ ได้มาเป็นแบบนี้นะคะพี่ทรงเครื่องนะคะพี่หานี่จ้ะ พี่บางท่านเขาก็เรียกองค์ปฐมทรงเครื่องนะคะเนี่ยค่ะพี่ได้มาแบบนี้เนาะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะพี่หาพี่ชมหน้าพระนะนี่หน้าพระพักตร์จะเป็นแบบนี้นะคะพี่มีเศียรยาวแบบนี้นะคะพี่ล้อมรอบไปด้วยดอกบัวนะคะพี่ แบบจ้ะพี่ต่อกันเลยนะจ๊ะขออนุญาตปรับกล้องนี่จ้ะพี่ดอกบัวจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ดอกบัวนะคะพี่นี่แบบนี้เลยจ้ะพี่สวยงามแบบนี้นะคะพี่ อันนี้ต้องขออภัยพี่นะคะว่าไม่ทราบที่นะคะพี่มีเขียนติดมาแบบนี้แต่เป็นองค์ปฐมแน่นอนค่ะพี่60 ปีนะคะพี่ปี49นะพี่นะนี่ หลวงพ่อจรัญนะพี่นะนี่แบบนี้จ้ะพี่นี่80 ปี นี่จ้ะพี่ เป็นแบบนี้เลยใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้นะจ๊ะถ้าพี่ท่านใดทราบพิธีนะนี่เลยจ้ะอย่างนี้เลยจ้ะพี่ นี่จ้ะแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ นี่จ้ะพี่นี่อย่างนี้นะจ๊ะสวยงามแบบนี้นะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดชอบนะทักหานัดได้เลยเดี๋ยววัดขนาดให้นะคะพี่ขนาดองค์หน้าตักพระนะจ๊ะพี่ พระอาจารย์แนะนำมาบอกว่าให้วัดตรงนี้จ้ะพี่นี่คือ5นิ้วคือตรงนี้นะจ๊ะพี่พระอาจารย์แนะนำมานะจ๊ะนัดไม่ได้มีความรู้มากเลยจ้ะพระอาจารย์บอกว่าเวลาวัดองค์พระนะลูกให้วัดแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่คือ5นิ้วนะจ๊ะจ้ะพี่ความสูงขององค์พระนะจ๊ะพี่จะหลดฐานที่นั่งนะจ๊ะอยู่ที่9นิ้วหน้าตักนะคะพี่5นิ้วแล้วนะคะฐานที่นั่งอยู่ที่9นิ้วฐานสุดท้ายอยู่ที่12นิ้วแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะรอบๆองค์พระเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ให้พี่ชมอีกทีเนาะจากกล้องนัดมันไม่ได้ใหญ่อะพี่ไม่ได้เป็น iPad อะไรแบบของเขาใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่สวยงามแบบนี้นะเป็นของเก่านะพี่นะพี่ชมพี่ชอบพี่ทักได้เลยนี่จ้ะพี่ นี่จ้ะพี่ของเก่าได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า จ้ะพี่ 2,500 จ้ะพี่ 2,500 บาทนะจ๊ะพี่ค่าจัดส่งที่100เป็น 2,600 นะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะต่อมามาชมนะคะพี่พระพุทธชินราชนะคะพี่ พระพุทธชินราชนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่เป็นเนื้อขันจ้ะพี่เนื้อขันจ้ะ สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ด้านซ้ายและขวาจะประดับไปด้วยไม่ใช่ค่ะขออภัยด้านซ้ายและขวานะคะจะมีเวสสุวรรณนะคะทั้งสองด้านนะคะพี่พูดผิดขออภัยจ้ะพี่เนาะ ขออภัยจ้ะนี่จ้ะด้านล่างนะคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะตัวหนังสือแบบนี้ค่ะ number นะคะพี่ number เป็น13นะคะพี่ค่ะนี่พิษณุโลกนะคะพี่ซุ้มสามารถถอดได้นะคะพี่ค่ะซุ้มสามารถถอดได้สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ซุ้มสามารถถอดได้นะจ๊ะพี่ จ้ะพี่นี่ซ้ายและขวาเวสสุวรรณนะคะพี่เป็นเนื้อขันนะจ๊ะพี่เดี๋ยวเวลาถอดซุ้มนะจ๊ะให้พี่ชมนะถอดซุ้มแล้วจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะเวลาที่นัดแพ็คไปให้พี่นะคะนัดจะถอดซุ้มออกนะคะพี่เนาะกลัวพระชำรุดต้องถอดซุ้มแยกไปนะจ๊ะพี่หน้าตัก5นิ้วค่ะพี่ความสูงขององค์พระนะจ๊ะพี่นัดวัดให้ เพื่อความชัดเจนรอแป๊บนะจ๊ะพี่จ๋าความสูงขององค์พระนะ จะอยู่ที่ จ้ะพี่แป๊บนึงนะคะ นี่จ้ะพี่จะอยู่ที่9นิ้วจ้ะพี่ฐานสุดท้ายนะ9นิ้วแต่ฐานแรกที่องค์พระนั่งนะพี่นะอยู่ที่7นิ้วนะพี่นะนี่สมาธิอยู่ตรงนี้5นิ้วนะจ๊ะพี่พระอาจารย์สอนมาใหม่ละจ้ะ นี่จ้ะพี่รวมทั้งหมดนะจ๊ะพี่ ค่ะหน้าตัก5นิ้วความสูงอยู่ที่9นิ้วนะจ๊ะพี่นี่อย่างนี้เลยนะจ๊ะจ้ะถ้าใส่ซุ้มนะจ๊ะพี่จะอยู่ที่12นิ้วเนาะวัดจากซุ้มลงมาอยู่ที่12นิ้วซุ้มจะสามารถใส่ได้แบบนี้จ้ะพี่จ๋าใส่มาแบบนี้เลยจ้ะพี่ ใส่ได้แบบนี้เลยนะคะพี่นี่ค่ะ ซุ้มนะใส่แล้วจะสวยงามจ้ะพี่ซุ้มใส่ไม่ยากพี่ไปใส่เองได้เลยจ้ะพี่นี่แบบนี้นะจ๊ะใส่แล้วจะสวยงามแบบนี้สำหรับพระพุทธชินราชนะคะพี่ขา 1,800 นะคะพี่ค่าจัดส่งที่100เป็น 1,900 จ้ะพี่จ้ะ ต่อมาพี่มาชมมีดนะคะ มีดนะคะเป็นมีดหมอนี่แป๊บนึงนะคะพี่ขออนุญาตปรับกล้องหน่อย นี่จ้าพี่ลายชัดเจนสวยงามแบบนี้เดี๋ยวจะซูมให้พี่เห็นนะคะพี่นี่สวยงามแบบนี้นะคะ จ้ะพี่สวยงามมากเลยด้ามจับนะคะพี่รัดแหนบมาแบบนี้สามารถเหน็บได้ตรงนี้เป็นงานะคะพี่เป็นงานะนี่ไง แตกลายงาแบบนี้นะคะพี่เป็นงานะคะพี่ขา นี่มีดหมอนะนี่ลายนี้จ้ะพี่นี่ สวยงามแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่ ความยาวของมีดนะจ๊ะพี่ด้ามเนาะใบมีดเนาะใบมีดที่จะอยู่ที่3ประมาณนะพี่นะใบมีดอยู่ที่ประมาณ2นิ้วกว่าๆเกือบ3นิ้วค่ะตัวด้ามนะพี่นะจะอยู่ที่ นี่จ้ะ ด้ามประมาณ2นิ้วจ้ะพี่ตรงงานี่ประมาณ2นิ้วจ้ะพี่แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่ งาจะแตกแบบนี้รัดแหนบมาแบบนี้นะคะพี่ลายสวยงามแบบนี้ จ้ะพี่สวยงามมากเลยจ้ะ นี่เป็นของเก่านะพี่เนาะหายากจ้ะ จ้ะพี่จ๋า 2,500 จ้ะพี่ 2,500 นะคะพี่จ๋าสามารถต่อรองได้นิดหน่อยนะจ๊ะพี่มีเล่มเล็กก็จริงค่ะพี่แต่สวยตรงนี้รัดแหนบมีแหนบเป็นเนี่ยรัดแหนบแบบนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเหน็บเป็นกระปากกาแบบนี้จ้ะพี่สวยงามนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่เนาะจ้ะพี่จ๋าจ้ะ 2,500 จ้ะพี่ต่อมานะคะพี่มาชมชิ้นนี้จ้ะพี่ อันนี้เป็นมีดจ้ะของหลวงพ่อคูณนะจ๊ะพี่มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยของหลวงพ่อคูณนะคะพี่หามีดเล่มนี้เป็นของหลวงพ่อคูณเนาะใบมีดนะจ๊ะพี่จะเป็นแบบนี้ของเก่าจริงๆนะคะพี่แต่เจ้าของเขาเก็บอย่างดีเลยจ้ะพี่นั้นเหมาติดมาได้มาแบบนี้นะคะพี่เป็นของหลวงพ่อคูณนะคะพี่แต่ตัวเนื้อตรงนี้ไม่ทราบว่าทำจากอะไรนะไม่ทราบนะพี่นะถ้าไม่ทราบก็ต้องบอกว่าไม่ทราบนะพี่นะมีมากับกล่องเดิมๆแบบนี้จ้ะพี่จ๋ากล่องแบบนี้จะสะท้อนแสงไฟหน่อยนะพี่เพราะว่า มีสีเงินนะคะพี่ค่ะแบบนี้นะจ๊ะพี่ 1,200 จ้ะพี่ 1,200 นะจ๊ะมีสำหรับมีดหลวงพ่อคูณนะ 1,200 นะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้นะ 1,200 จ้าพี่ไปต่อที่พระโปรโมชั่นนะจ๊ะพี่เริ่มที่องค์แรกเลยนะคะพี่เป็นพระนางพญานะคะพี่ พระนางพญานะคะพี่นี่ พิมพ์เขาตรงนะพี่นะนี่ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะพี่ขออภัยด้วยจริงๆจ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่300 บาทจ้ะพี่องค์ที่1นะคะพี่องค์ที่1นะพี่นะแยกไว้ก่อนองค์ที่2นะพี่นะนี่องค์ที่2นะมี2องค์นะพี่นะ นี่สวยงามแบบนี้ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่ จ้ะพี่จ๋านี่300เท่านั้นจ้ะพี่300นะจ้ะพี่ต่อมาเป็นพระสมเด็จนะคะพี่พี่ท่านใดชอบพระนางพญาปิดได้เลยนะจ๊ะพี่300นะจ๊ะพี่จ๋านี่สมเด็จนะคะ นี่ค่ะ จับชาวแบบนี้300จ้ะพี่ต่อมานะคะเป็นเต่านะจ๊ะพี่เต่าหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขานี่เป็นเต่าตัวใหญ่แบบนี้เลยจ้ะพี่300เท่านั้นจ้ะพี่จ๋า300จ้ะพี่จ้าตามด้วยนี่นะจ๊ะพี่นี่ พระปิดตานะคะพี่ขาอันนี้นัทไม่ทราบที่นะต้องขออภัยพี่ๆด้วยแต่ข้างหลังเป็นยันตะแกรงแบบนี้นะจ๊ะพี่จ้ะ300เช่นกันจ้ะพี่จ๋า จ้าพี่ <coughs> องค์ที่1ต่อเลยนะจ๊ะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะจ๊ะพี่นี่เป็นพิมพ์นินจานะจ๊ะ นี่จ้าใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ จ้ะพี่จ๋าองค์ที่1มี2องค์เช่นกันค่ะพี่องค์ที่2พี่จำองค์ให้นัดด้วยนะคะว่าพี่จะรับองค์ไหนถ้าพี่รับ2องค์ได้เลยจ้าไม่ต้องคิดมากรับ2องค์500จ้ะถ้าจะส่ง50นะจ๊ะพี่นี่สวยงามนะคะองค์ที่2มี2องค์นะคะพี่ต่อมานะคะพี่ขาเป็นนี่จ้าปิดตาเช่นกันค่ะเป็นองค์ที่3นะคะพี่องค์ที่3นะจ้ะพี่องค์ที่3จ้ะพี่ อันนี้เสียงแหบแห้งมากเลยพี่ป่วยอีกแล้วจ้ะ300จ้ะพี่300องค์ที่3นะมี3องค์นะคะพี่ต่อมานะคะพี่หลวงปู่โตะจ้านี่เป็นเนื้อดำนะคะพี่เนื้อดำๆนะจ้ะพี่จ๋านี่300บาทจ้าพี่จ๋า300บาทนะคะจ้ะต่อมานะคะพี่เป็นพระศิวลีค่ะพี่พระศิวลีนะข้างหลังมีจานแบบนี้นะคะพี่ขาจ้ะ300เช่นกันจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นเบี้ยแก้จ้ะพี่ ถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะเป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่นะถ้าจำผิดต้องขออภัยนะพี่นะ เพราะว่าจริงๆมันมาคู่กับถุงอะพี่แต่ไม่ทราบว่าถุงมันหลุดไปตรงไหนแล้วอะพี่เนี่ย นะพี่300นะจ๊ะพี่ถ้าพี่ท่านใดไม่ติดนะรับได้เลยจ้ะ300เนาะจากพุทธคุณยังเหมือนเดิมพี่เพียงแต่ไม่มีถุง <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงขออภัยนะจ๊ะพี่ นี่จ้ะอ่ะ อย่างนี้จ้ะ ไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่วันนี้เหนื่อยมากนะป่วยอะพี่ต้องขออภัยนะคะจ้ะ300จ้ะพี่จ๋า ต่อมานะคะเป็นหลวงพ่อเดิมจ้าพี่หลวงพ่อเดิมนะจ้ะพี่เป็นหล่อโบราณองค์ใหญ่หน่อยนะพี่นะเนี่ยองค์ใหญ่หน่อยนะจ้ะพี่จ๋า300จ้ะพี่จ๋า300จ้ะ อันนี้ไม่ทราบที่เลยค่ะพี่ไม่ทราบที่เลยนะจ๊ะพี่ท่านใดทราบนะนี่จ้ะลงทองมาแบบนี้จ้ะพี่300จ้ะพี่ แม่ชีบุญเรือนค่ะพี่หาแม่ชีบุญเรือนนะมาเป็นชุดคู่กันแบบนี้เลยพุทโธน้อย2องค์นะพี่เนาะแล้วก็มีนี่ค่ะคล้ายๆแบบเป็นเชือกหรือเป็นอะไรเนี่ยพี่นัทไม่มั่นใจเลยเลี่ยม3ห่วงมาเลยนะจ๊ะพี่300เท่านั้นจ้ะพี่300หลวงพ่อพัดจ้ะพี่ ขออภัยนะคะถ้าพูดผิดนะ หลวงพ่อพัดจ้ะพี่ไม่ใช่อะไรเลยพี่นี่พ่อให้รวยนะจ๊ะพี่พ่อให้รวยแล้วลูกก็ต้องทำกินนะจ๊ะพี่นี่เนาะจ้ะพ่อให้รวยหลวงพ่อพัดนะจ๊ะพี่300พูดไปพี่คลายเครียดนี่ต่อมานะคะพี่หลวงพ่อเงินอุ้มบาทจ้ะพี่จ๋าสวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่สวยงามมากนะคะราคา300เท่านั้นจ้ะพี่นี่พี่ท่านใดชอบนะทักหานัทได้เลย300บาทจ้ะพี่จ๋า 300จ้าพี่จ้าพี่ปิดตาผงกระดูกผีนะจ้าพี่มี1องค์นะพี่นะยังเหลืออีก1องค์นะพี่หนาๆแบบนี้เลยถ้าพี่ท่านใดชอบนะทักนัดได้เลยนะจ๊ะพี่นี่วัดโพท่าเตียนพี่มี1องค์นะเหลือ1องค์นะจ้ะ300จ้ะพี่อ่ะอันนี้จำไม่ผิดไม่พลาดต้องเป็นหลวงปู่ทิมจ้ะพี่แน่แน่นอนเลย ไม่มีผิดแน่ฟิลลี่หลวงปู่ทิม เช่นเดิมค่ะพี่ถ้าผิดขออภัยค่ะความรู้นัดไม่ได้มีเยอะเลยพี่จ้าพี่จ๋าต่อมานะคะพี่มาดูเขี้ยวเสือดีกว่าเขี้ยวเสือนะพี่นะเขี้ยวเสือมีด้วย1ตัวนี่ เขี้ยวแกะเป็นเสือนะคะพี่นี่ตัวนี้นะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ จ้ะ พี่หาพี่ ท่านใดที่ปิดพระนัดไว้นะคะพี่ที่จองไว้นะเราเงียบไปเลยแบบนี้นะนัดไม่โทรถามพี่นะคะพี่ถ้าพี่จะรับนะพี่ทักมาหานัดได้นะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เนาะจ้ะ นะพี่นะจ้ะ เสือนะคะ ค่ะ300จ้ะพี่ต่อมานะคะพี่นี่เป็นอีก1ตัวนะคะตัวที่1ผ่านไปแล้วนี่ตัวที่2นะคะพี่นี่ ตัวที่2นะคะพี่ขานี่จ้ะ โอเคนี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้ตัวที่2นะจ๊ะพี่300เช่นกันค่ะพี่รับคู่กันนะเหลือ500ดอกจำปีจากเขี้ยวนะพี่นะแกะเป็นดอกจำปีนะพี่นะ นี่300เช่นกันจ้ะพี่จ๋านี่300เช่นกันพี่ท่านใดชมชอบแล้วทักได้เลยจ้า ต่อมานะคะพี่มาชมนี่จ้า นี่ขุนแผนนะคะพี่หาหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นี่แบบนี้เลยเก่าๆแบบนี้เลย300เท่านั้น หลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดนี่เนื้อดำแบบนี้นะคะพี่ข้างหลังไม่มีอะไรเรียบๆนะคะ ค่ะแต่เลี่ยมมาขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะ300บาทจ้า ต่อกันเลยจ้ะพี่ แป๊บหนึ่งนะคะพี่ขาขออนุญาตจัดพักนี่จ้ะยอดขุนพลเอ้ยนารายณ์ทรงปืน ใช่ป่ะพี่นารายณ์ทรงปืนเนาะพี่เนาะอย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะน่าจะใช่ละถ้าผิดก็เช่นเดิมขออภัยจ้ะ300จ้ะพี่ ความรู้ไม่มีนะพี่เนาะนี่จ้ะพักกิ่งพี่ของเก่าได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะค่ะพี่300เท่านั้นจ้ะพี่300บาท จ้าพี่ หลวงพ่อเงินองค์ที่1พิมพ์ขี้ตานะจ๊ะพี่ นี่จ้ะสวยๆแบบนี้จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ300องค์ที่1พิมพ์ขี้ตาตามด้วยองค์ที่2นะจ๊ะพี่ องค์ที่2พี่จำให้นั้นหน่อยนะองค์ที่2นะนี่นะ คล้ายๆกันพี่รับ2องค์เลย500นี่องค์ที่2ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้ะ อันนี้ไม่ทราบที่อีกแล้วต้องขออภัยนะจ๊ะพี่ไม่ทราบที่จริงๆเลยจ้ะไม่ทราบที่นะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ EP นี้ EP ที่215นะคะพี่เต่าค่ะเต่าหลวงพ่อเงินองค์ที่2นะคะพี่นี่ องค์ที่2นะองค์ที่1ผ่านไปแล้วนี่องค์ที่2นะพี่ท่านใดปิด2องค์ได้เลยองค์ที่2 300จ้ะพี่ป่ะเราไปพระโปรโมชั่นองค์ละ600คู่ละ 1,000 บาท เริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยพี่นี่หล่อโบราณ นี่ หล่อโบราณนะจ๊ะพี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้า600 บาท องค์ละ600องค์ที่1ค่ะพี่600 บาทจ้า เหรียญจ้าเหรียญนี่เหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูปลุกเสกนะจ๊ะรุ่นนี้นะนี่ เป็นแบบนี้จ้ะ600 บาทจับคู่ได้จ้าเหรียญ หลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่ใส่ตลับมาเรียบร้อยแบบนี้เลยขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ขา600 บาทจ้า ต่อมามีอีกเหรียญหนึ่งกะไหลทองนี่พี่กะไหลทองไม่ทราบเกจิขออภัยนะจ๊ะนี่600 บาทจ้า จ้ะพี่จ๋า นี่จ้ะ นี่ กริด นี่ เป็นแบบนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดต้องขออภัยเป็นหลวงพ่อเต๋นะพี่นะนี่กริดนี้ขึ้นคอได้เลยนะพี่นะนี่เลี่ยมมาเรียบร้อยเลยแบบนี้เลย600 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่ พระโปรโมชั่นองค์ละ600นะจ๊ะพี่ แป๊บหนึ่งนะคะขออนุญาตหาก่อนแป๊บหนึ่งนะคะพี่ขา นี่ หลวงปู่ทวดองค์นี้สวยมากพี่นี่สวยจริงๆ สวยมากเลยนะคะพี่องค์นี้นะนี่หัวเรือนะ นี่จ้ะพี่เห็นไหมหัวกระดกนิดนึงนี่แบบนี้เนื้อแบบนี้สวยนะพี่นะ600 บาทจ้า ต่อมาเหรียญจ้ะเหรียญ เนี่ยพี่เหรียญพระพุทธชินราช นี่600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทจ้าพี่จ๋า600 บาท พระกริ่งค่ะพี่ขาพระกริ่ง ก้นอุดชันรงค์นะพี่นะนี่ก้นอุดชันรงค์ ที่ชักช้าไม่ใช่อะไรพี่มัวแต่ เอาถุงออกก่อนเดี๋ยวจะน่าเสียหน้าพระนี่พระกิ่งนี่พี่ถือดอกบัวนี่พี่เนื้อออกสำริดเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ก้นอุดชันรงค์แบบนี้นะจ๊ะพี่ไม่ทราบที่นะพี่นะ600 บาทเท่านั้นจ้า600 บาท จ้ะพี่จ๋า พระชัยหรือยอดธงพี่ นี่ ชนะทุกสิ่งเลยนะคะพี่ขาสวยงามมาก600 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะนี่ ต่อมานะคะพี่ เป็นนี่จ้า หลวงพ่อกวยนะคะพี่องค์นี้นะจ๊ะพี่นี่องค์นี้สวยงามนะ600เท่านั้นจ้า600จ้ะพี่ จ้ะพี่จ๋า เสือกวักใครอยากได้600เท่านั้นค่ะพี่600เสือกวัก จ้ะพี่ ต่อมานะคะมาชมพระโปรโมชั่นนี่ค่ะยังมีอีกหนึ่งองค์จ้ะพี่พระกริ่งพี่พระกิ่งหลวงพ่อสุดจ้ะพี่นี่วัดกาหลงนะนี่จ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้สวยงามแบบนี้700แล้วจ้ะ700 บาทเดี๋ยวจะลืมตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋า นี่กิ่งหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่แต่ข้างบนองค์บนนี่เป็นสีออกทองๆนะพี่นะนี่วัดประดู่ชิมพีนะองค์บนเป็นสีเงินเงินนะพี่นะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ แบบนี้นะยันของหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่จ้ะ700 บาทจ้ะพี่องค์นี้700 บาทนะสะท้อนแสงไฟหน่อยนะคะพี่เพราะมีสีทอง700 บาทพ่อปู่ฤาษีลิงดำพี่นี่มา2ชิ้นเลยพี่ขาพร้อมตะกรุดด้วย3ชิ้นเลย700 บาทจ้าพ่อปู่ฤาษีลิงดำ จอบจ้าจอบหลวงพ่อเงิน องค์นี้สวยพี่สวยมากเลยนี่สวยที่สุด700 บาทองค์ที่1นะจ๊ะพี่ ตามด้วย700 บาทองค์ที่2มี2องค์พี่นี่องค์ที่2นะจ๊ะพี่700 บาทองค์ที่2นะจ๊ะพี่ จ้า สวยงามเลยจ้ะพี่จ๋า700 บาทนะองค์ที่2นะจ้ะ700 บาทจ้ะพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่ต่อไปไปองค์ที่900แล้วนะพี่นะนี่ม้า หลวงพ่อเดิมเขี้ยวแกะม้านะคะพี่900 บาทจ้ะพี่900 บาทจ้า เขี้ยวแกะปิดตาค่ะพี่นี่เขี้ยวแกะปิดตาหลวงพ่อเดิมนะองค์นี้สวยจริงอะไรจริงนะพี่นะนี่เขี้ยวแกะปิดตานี่ สวยจริงอะไรจริงนะพี่สวยมากนี่จ้ะ900 บาทจ้ะ จ้ะพี่ <coughs> หลวงพ่อหอมสิงตาไฟนี่พี่สวยมากเลย ใต้ฐานเป็นแบบนี้ 1,500 นะจ๊ะพี่1,500กุมารจ้ะพี่นี่หลวงพ่อเต๋นะพี่นะนี่ สวยด้วยนี่ สวยมากเลยจ้ะพี่ นะคะพี่ 1,500 เช่นกันจ้ะองค์น้อยๆนะพี่นะแต่สวย สวยและสามารถพกไปได้ทุกที่ด้วยนะจ๊ะพี่องค์นี้นะ1,500นะจ๊ะพี่1,500จ้ะ ต่อมานะคะพี่ นี่ค่ะ มเหสวนพี่เลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยเลี่ยมเงิน ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่พระมเหสวนนะคะพี่2,500จ้ะพี่2,500จ้ะพี่ แต่มีราคาแพงมาหน่อยนะคะพี่เจ้าของเดิมเขาฝากมานะองค์นี้เนื้อหาสวยนะพี่นะขอพับทางไลน์ได้ลดได้นิดหน่อยนะพี่นะ2,500 2,500สิงห์พี่สิงห์ นี่สิงห์แบบนี้จ้ะพี่นี่ทรงเครื่องแบบนี้จ้ะพี่ ทรงเครื่องนะคะพี่ตัวนี้นะนี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะทรงเครื่องนะพี่นะสวยงามมากเลยนะจ๊ะพี่นี่ 2,800 จ้ะพี่จะแพงเลยจ้ะเพราะมีมาความสวยงามแล้วก็ใหญ่ด้วยจ้ะพี่ดูอีกรอบนี่อันนี้ย่อลงมาแล้วนะคะพี่นี่ย่อขนาดปกติ อันนี้ขนาดขยายนะคะพี่ใหญ่นะคะพี่ นี่ค่ะ 2,800 สวยมากเลยพี่เป็นงาแล้วพี่แล้วก็มีด้ายสายสิญจน์ข้างล่างด้วยของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นทรงเครื่องนะพี่เนาะนี่เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ 2,800 ของที่มีราคาสูงๆนี่ส่วนมากเจ้าของเขาฝากมาไลฟ์ทั้งนั้นแหละพี่ ไม่ใช่ของนัดโดยตรงหรอกพี่เอาตรงๆไม่มีปัญญาซื้อมาไลฟ์หรอกพี่มันก็เจ้าของเขาฝากมา นี่ค่ะพี่พระร่วงองค์นี้นะคะพี่สวยมากนะคะพี่ค่ะพี่ชมให้ชอบก่อนแล้วค่อยทักนะคะพี่จะมีราคาสูงหน่อยแต่เป็นสนิมแดงที่สวยมากเลยพี่ นี่ นั่นนะคะพี่ หาพระมาก็เยอะเลยพี่พระสวยๆนี่เราจะดูแป๊บเดียวเลยพี่เนี่ยดูรู้ว่าสวยงามนะพี่นะองค์นี้นะเป็นสนิมแดงนะพี่นี่สวยงามพี่สวยจริงๆองค์นี้นะคะเลี่ยมเงินมาหนาๆแบบนี้นะพี่อันนี้ไม่ได้ว่าเงินเพิ่งเลี่ยมนะพี่อันนี้เป็นเงินเก่า อย่างน้อยๆต้องมี20ปีแล้วจ้ะพี่นี่เจ้าของเขาเก็บอย่างดีนะพี่นะสำหรับพระร่วงองค์นี้นะคะพี่เป็นรายการสุดท้ายของ EP ที่215นะคะพี่พระร่วงองค์นี้นะคะพี่ 3,500 บาทนะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดอยากจะปิดนะคะพี่ทักหานัดได้เลยสำหรับ EP ที่215นะคะพี่ฝากพี่ๆนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางด้านขวามือนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดเวลาที่นัดทำคลิปนะคะพี่สำหรับ EP นี้กราบสวัสดีค่ะ